โอเคมาต่อกับตอนที่12โคตรเกลียดเสียงเพลงเลย เพลงมันแบบ เนี่ย แป๊บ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  เอ๊ มีใครอยู่ไหม ค่อยๆ เฮ้ยมี เฮ้ยตัวอะไร เฮ้ยมีตัวร้องหนด้วย สวยแล้วไงประตูเปิดไหมเนี่ยไม่เปิด สวยแล้วไง อะไร เข้าไม่ได้ เข้าถึงไม่ได้ กดปุ่มนี้มั้ง อุ้ย เปลี่ยนละ ต้องเปิดเนี่ยฮะไม่มีตัวร้องหนอยู่ เวียงไปล็อกดอกแรก เฮ้ย นี่มันจะวิ่งมันจะวิ่ง ไปกิน เอาไปเยอะเอาไปเยอะ เอาไปเยอะ เยอะ เอาไปเยอะโอ้ นี่เราจะเจอไอ้ตัวไอ้ไทเจนนะฮะที่เป็น ร่างคนละ ตอนแรกเจอร่างแบบตัวเล็ก ให้มันยิงกันเอง โอ้ย เฮ้ยโยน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 เอาไปเยอะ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 โอ้โดนเอง เฮ้ย นี่คน เนี่ยต้องมาเปิด ครับครับครับระวังอยู่ครับระวังอยู่ครับ แล้วให้ลงไปข้างล่างอีก ขอให้ be careful ไว้ ดูสิ ผมใช้ MP5 ปืนมัน ไม่รู้ดิ ปากไว้นิดนึง ลงไป ลงไปจะเจ็บไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ ตายแล้วตายแล้วโอ้ย นี่เห็นตัวอยู่เห็นตัวอยู่ มันหายตัวมันทำมันไม่ได้หายไม่เชิงหายตัวเพียงแบบ ตัวจางได้ เนี่ยที่มัน test subject อะ test อยู่ ทางออกไม่เปิด แต่เราเพิ่งเข้ามาจะออกได้ไง ใช่ ใช่เปล่า เดินมาตรงนี้ก็ไม่ได้ <laughs> เมื่อกี้ part ที่แล้วมีปัญหาเรื่องเสียงนิดนึง ตอนนี้น่าจะ ได้รับการแก้ไขแล้วส่วนเรื่องการ skill การพูดนี่ยัง น้อยๆอยู่ ไม่รู้ดิพูดแบบให้คนดูสนใจนี่ยัง ทำได้ยาก ว่า ไม่ได้มีความสามารถด้านนี้ แต่ก็อยากทำ โอ้เนี่ยทางลง ที่ไปแผ่นไม้ ขยับแผ่นไม้ เนี่ยดูหลอด แล้วก็รู นี่ไง โอ้โห ให้ be careful อ้าว เอ้ย โอ้ยงงทางแล้วเนี่ย เฮ้ยกูจะตายกูจะตาย โหที่เดิมไหมเนี่ย ไม่ใช่ที่เดิม สวยละชิบหายละ ขึ้นไปเดี๋ยวโดนล่อแน่ โอ้ยกูไม่กล้าขึ้น มา อยู่ไหนวะโอ้ยไฟ เฮ้ยสวัสดีครับ โอ้โหไฟ โอ้ขอโทษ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  เดินผ่านนี้กัน อ้าว เดี๋ยวเราต้องมาผ่านตรงนี้โอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ เดี๋ยวหา เดี๋ยวตัดส่วนนี้ออกให้เดี๋ยวตัดโอเคฮะเจอละเจอละเจอละน่าจะตรงนี้ ประตูก็น่าจะเปิดให้ เนี่ยเขียวแล้ว
Jack, watch yourself in there. Crow has dispatched several teams of elite troops to that area.
โอ เค
They're there to kill Trigens, but they'll be happy to add you to the hunt.
Yeah, I know.
ว้า มามา มา ที่เดิมมะเนี่ย นี่มันที่เดิมนี่หว่า โอ้ยเนี่ยประตูนี้เปิดแล้วอ๋อเราต้อง โอเค กลับมาห้องเดิม เปิดสวิตช์เปิดแล้วโอ้ อ๋อ นี่มันห้องเดิมนี่ ไปตามเรดาร์ไปตามเรดาร์ ก็มาที่เดิมมันเนี่ย ที่นี่มันที่เดิม เจ็บนะเฮ้ยถ้าได้มันมีด้วย ประตูไหนไม่เข้า เฮ้ยห้องนี้ไม่คุ้น ห้องนี้ไม่คุ้นนะ ห้องนี้ผมไม่คุ้น นี่ไม่ใช่ประตู นี่ไงนี่ไงเซฟเกม เราไม่ใช่เจ้าของที่
This is Mantis team. No sign of Carver. I'm initiating a sweep of areas 3 through 7.
All right. Mantis team, report back as soon as the area is clear.
Roger.
Area clear
Mantis out.
ลงไปที่เปิดเซิร์ฟ อ่ะปืนนี่พร้อม AK นี่แหละ AK MC4
Over there!
เฮ้ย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 
Teams 1 and 3. We're moving
สวัสดีครับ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 
Area remains secure.
โอ้ย ไอ้ ปิด โอ้ย เดี๋ยวเอ้ยประตูสปิด โอ้ประตูปิดใส่ โอ้ประตูเวน ไม่ได้ขอให้มึงปิดเลยปิดทำไม เดี๋ยวลองดูดิ อ๋อเราไปกด ใช่เหรอ ประตูเวน กดปิด
What was that?
พูดแดดนี่ ใครอยู่ที่นั่นเหรอ มันจะมีตัวไอ้นี่ไหมเนี่ย ที่ผมมั่นใจว่ามันไม่มีเพราะว่ามันแต่ใหญ่มันมีเสียงนะโอ้ย ส่วนใหญ่มันจะมีเสียงร้อง เลยมั่นใจ แต่ตอนนี้มั่นใจผมจะตายแล้ว มั่นใจผมไม่รอดแล้ว
Flush him out!
เฮ้ย โอ้โหเลือด ตายดีวะ เนี่ยมา เหลือแค่นี้ เหลือแค่นี้จะรอดอีก นี่เพื่อนตายไม่รู้สึก ปืนอะไรไม่รู้หรือรู้เราสไน RPG เลย RPG เลยครับ ค่อยๆใจเย็นๆ เก็บเสื้อเกราะก่อนเก็บเสื้อเกราะก่อน ค่อยๆนะฮะ ไอ้บนบันไดเนี่ยมันต้องมี เฮ้ย โอเค เดี๋ยวแม่งลอยหลังนี่เรียบร้อย ที่พยายามมา อย่ามานะฮะ ช่วงนี้เป้าหมายมีเป้าหมายเดียว auto save ให้ผมหน่อย ออกมา โอ้ย เรียบร้อยเลย ไปโผล่ไหนเนี่ย สามหมอบนั่น โอ้ไป โอ้ไม่รู้ มึงกูไม่ได้เป็นของมึงกูไม่ได้เป็นของมึงกูไม่ได้เป็นของมึง โอ้ย มากูไม่ได้เป็นของมึงกูไม่ได้เป็นของมึง แต่เราก็ไปไกลๆไม่ได้เพราะว่ามันมีตัว RPG เล็งอยู่ครับ
Stay here! Look at what happened here!
เกาะเก็บเกาะเก็บเกราะ ไม่ตายอ่ะ ตายยากเหรอตายยากเหรอ เสียเกราะ แล้ว เมื่อกี้เราตายอยู่ ขึ้นไปเก็บไปนี่ก่อน เฮ้ย ต้องมีคีย์การ์ด อ๋อ อ๋อ เข้าไปเข้าไป ตึงตึงตึงเฮ้ save เกม ดู save เกม ข้อความสวรรค์จริงเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ เฮ้ยเป็นอะไร ของโปรดของโปรด ทางออก ตีนเยอะแน่ทางออก แล้วมึงอยู่กันได้ไงวะเนี่ยไอ้พวกนี้มันหลุดเนี่ย ไอ้พวกสัตว์ทดลองมึงอะ ทำหลุดเป็นร้อยตัวเลยเนี่ย เจอสายพันธุ์ใหม่ เจอหนึ่งลาย ไปเดี่ยงฮะ แม่งขับฮอมาหาแล้ว ขับไปมาหา โอ้ยเจ็บเจ็บ ตาย ตายไหมเนี่ย เฮียเด็ดเฮียนี่ เย่ โอ้ยสไน แต่มือสไนก่อนเลยสไนเหรอสไนเหรอ ใครได้ฮะ อือหือ อืม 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 ไม่ยืนนิ่งเลยเฮ้ย เฮ้ยไม่ออกจากกล้อง มองไม่เห็นนะมุม กล้องเห็นอ๋อ อยู่ไหนวะ โอ้โห โกง ไม่มองเห็นเอง คือมองไม่เห็นเลย ใจเย็น มันมีอยู่ข้างล่างตัวหนึ่ง ผมไปทางนี้ได้ ข้างล่างไม่มี โอ้ยยิงไปตั้งหลายศพ พวกนี้เริ่มไต่ยากขึ้นแล้ว แล้วไม่มีนี่ให้เก็บแล้วช่วงหลัง มีดกับพกมีดกับปืนพกนี่ไม่มีให้เก็บแล้ว นี่กูเห็นหนึ่งอยู่ตรงนี้ โอ้หัวมาสิ โอ้ย ไม่น่าไปท้าเลย เอ้ย จะตาย ยิง ของใหญ่เลย ผมตายแน่ เนี่ยมันเห็นผมอะ จิบป่ายแล้ว ตายเริ่ม ตายผมเริ่มยาวเลย สายตาดีด้วย ไปเร็วโอ้ โหไม่พื้นแม่งไม่ปลอดภัยนะ ไม่พื้นอะไรเงี้ย แต่เลยเริ่ม ตายก็ตาย เจ็บเลย พื้นแม่งไม่ปลอดภัยแม่งเป็นรู โอ้วิ่งอยู่ดีก็ร่วงวิ่งอยู่ดีก็ร่วง แสดงอยู่ข้างบน ยิงไป หลบได้อีกโอ้โห เริ่มใหม่นิดนึง โอ้โห ไปยัง คือมึงสายตาดียังวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้มึง โคตรแม่นอะ ตุ่ม เออ โดดไหมน่ะ โอ้ โอ้กระสุนโอ้กระสุนหมด คนอย่างงี้แหละยิงอยู่กระสุนหมด แย่กระสุนหมดนะแม่งตายยากด้วยโอ้ คนเลยว่าโดน AK เป็น10นัดไม่ตาย ชีวิตจริงโดนอ๋อ เนี่ยแม่งรู้ว่า โอ้ยหลบได้ ไม่ตายวะเนี่ยโดนเนี่ย โอ้โห ไม่ พวกมึงก็ตายยากยัง ยิงเผื่อ เออไม่มีใครลงมาเอ้าไม่ตาย เนี่ยมาโดนแล้วเนี่ย ต้องยิงหัว มึงตายยากกันพวกมึงตายยากกันเหลือเกินเฮ้ย เอาไปกินเอา ไม่ถึงไม่โดนนะ เสียใจด้วยเสียใจด้วยไม่โดน พวกมึงตายยากกัน เออ ว่ามึงเห็นนะ เดี๋ยว โคตรโกงเลยบอทนี่แม่ง ตาดีไปไหน นี่ตรงนี้โอ้ มา มา ไปเรา รีบแล้ว ช้าละ แต่ตรงมันยิงแล้ว หนึ่ง ดูได้ไหมเราขับรถ อ๋อดูได้ นี่แล้วมุมมองจีดีเก็บได้ไหม ไม่ได้ ปืนมันก็ดี โอเคป่ะ อ่ะเซฟเกม อยู่เฮียได้โอ้โหชิบหายละ เฮ้ย เฮ้ย ขอบมาก เฮ้ย เฮ้ยหมา คนผ่านตัว ตบมันเด้อ เดี๋ยวพี่ไม่ทำอ้อย โอ้โห เหี้ยนี่ เอ้า ไอ้เหี้ยเอ้ยยักษ์มันทำอะไรของแม่งวะ โอ้โห อุ้ย แม่งพวกเป็นร้อย ยิงแม่งเลย มันไม่ตายโอ้โห ไปอยู่จุดนี้ป่ะ โอ้ย ตบมันตบมันตบมัน ตบอีกตบอีกตบอีก เปลืองกระสุนกู ตบดิ อ้าว สวัสดีครับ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  โอ้ เป็นเน็ตอะไรครับ โอ้พวกเยอะ
Fire in the hole!
โอ้ย ตายโคตรยากเลย กูนี้ อย่ายิงกัน น้องงี้ เอ จะตายยากไปไหนเนี่ย โอ้ กระสุนก็หมด ชอบหมดเลยนะ เอามันเอามันหมด หมดเลย เฮ้ยมีไอเทมอะไรเก็บไหมไม่มี ใจคอก็จะไม่ให้เลย ยังก็ตาย เก็บเกาะเก็บเกาะ สู้ได้ป่ะดูดิ มันเชียร์ยักษ์มันเชียร์ยักษ์ ทำดีไม่ฆ่าทำดีไม่ฆ่าโอเคทำดีไม่ฆ่าโอเค ทำดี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  ทำดีไม่ฆ่าปล่อยไว้ตัวนึง ปล่อยมีชีวิตดีๆ เราเห็นประโยชน์ของมันเนี่ย เป็นตัวล่อ แต่นี้ผมปล่อยไว้ ปล่อยไว้หน่อยแล้วกัน ปล่อยให้มีชีวิต ที่ดี คือเห็นโซ่แล้วมันต้องยิงอะ เห็นโซ่มันน่ายิงดิ กี่โมงแล้วเที่ยง 56 ปึ๊บ โอ้ ไปทางไหนต่อ เลเวล1เลเวล2แน่เลย ป้า โอเคมีเลเวล1มีเลเวล2
Listen up, Jack. You've made it through the dockyard area, so you should be much closer to Val now.
ครับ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 